อุ้ยอุ้ย
อาเมน20 20
ค่ะ
20 20แล้วเอง
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวกั้ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ มาไม่ดี โอ้ยัง
จับไปแล้วลงลอย ขอบคุณมากนะครับ
สู้ๆนะเดี๋ยวไปเชียร์
วิตามินซีเช้าเย็นไม่ต้องสนใจคะแนนนะ ทำให้เต็มที่นะบ๊ายบายกล้องหน่อย ตั้งตกนะตั้งตก
เต็มที่นะ
รถคันนี้เลยกันกับรังสิต
สวัสดีครับ
เห็นทุกวันเลย พี่หอใจ จริงไหมเนี่ยตั้ม ป้าป้าป้า ตั้มบ๊ายบาย
หัว